การเอาตัวรอดกิจกรรม TOTS สำหรับสายฟรีและสายพาร์ทใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม แนะนำเลยครับ จอห์นชาวไร่ เติมดีเติมถูกปลอดภัย มีเกมให้เติมมากกว่า 50 เกม และเติมได้ทั้งระบบ Android และ iOS ปลอดภัยไร้ refund รับประกันทุก ID เพจแท้ผู้ติดตาม 96,000 ใน Facebook เปิด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดราชการ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ ตอนนี้ boost และพาร์ทลงหนักมาก booster 138 บาทเท่านั้น ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้พี่จะมาแนะนำนะครับ แนวทางการเล่นกิจกรรมนะครับ TOTS นะครับว่าเล่นยังไงให้คุ้มนะครับ หรือว่าเล่นยังไงนะครับ ให้อยู่รอดได้ในกิจนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่ากิจนี้นะครับ แจกเยอะนะครับ ถ้าเรามองเฉยๆนะครับ เราต้องเล่นนะครับ ตัวที่มันแลกแต้มนะครับสำหรับสายฟรีนะเยอะมากๆนะครับ ถ้าคนขยันทำกิจกรรมนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ง่ายเลยครับผมแค่ขยันเก็บแต้มนะครับ แล้วก็กด 3,000 เพชรให้ได้ทุกวันนะครับเพชรจากลีกนะครับ ได้สัปดาห์ละหมื่นนะครับหรือ 9,000 up นะครับถ้าใครอยู่ลีกที่ดีๆหน่อยนะครับผมแล้วมีนะครับ5ลีกใหญ่ยุโรปนะครับตรงนี้คาดว่าน่าจะแจกมัดเททุกอาทิตย์ครับผมซึ่งบอกก่อนเลยว่าเยอะมากๆนะครับแล้วแต้มนะครับเก็บยังไงในเมื่อแต้มเยอะนะครับแนะนำก่อนเลยครับให้เปิดแพ็ค 3,000 เพชรนะครับหรือว่าสายพาร์ทนะครับได้ FC จากพาร์ทนะครับมาเปิดแพ็ค 500 FC ตัวขายไม่ได้นะครับแต่อยากจะแนะนำนะครับว่ากิจนี้นะครับให้กด booster ประจำวันนะครับ boost ดีนะครับบวก 150 FC นะครับก็จะได้ 7,000 เพชรกับ 850 FC เอาไว้เปิด 3,000 เพชรหรือ 200 FC ในทุกๆวันนะครับบอกก่อนเลยนะครับว่ากิจนี้นะครับ 3,000 เพชรสำคัญมากนะครับพยายามอย่าเปิดแพ็คอื่นนะครับแพ็คขายได้ตัดทิ้งไปเลยครับเพราะมันเกลือแน่นอนนะครับ rate อย่างแย่พยายามเปิดแพ็ค 3,000 เพชรให้ได้ทุกวันนะครับบวกกับการเล่นกิจกรรมนะครับยังไงนะครับการันตีสายฟรีนะครับสามารถได้ตัว109แน่นอนนะครับอย่างน้อย 1 ตัวนะครับแล้วแต่ความขยันและดวงของแต่ละท่านนะครับบอกได้เลยนะครับว่ากิจนี้สายฟรีอยู่ได้แน่นอนนะครับสายฟรีที่อยู่ได้นะครับคือสายฟรีที่ทำกิจนะครับส่วนสายฟรีที่อยู่ไม่ได้คือสายฟรีที่ไม่ทำกิจนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ